วัดกูสิล่างผู้เดียวสิเว้าซื่อๆดอก ปีนี้บ่ได้ไปอันนี้เขาว่าแต่งตัวเด้อ คันมันไปก็ม่วนหมดนั่นล่ะ
อืม
งานนี่เฮ็ดไปได้เฮ็ดไปได้ ไปได้ตลอด
วิธีทำให้อายุยืนยาวไม่กินหวานไม่กินมัน
จ้า
<laughs>
กินตะอัน
ของทอดไม่กินหัวเราะ
มากิน มาลอก
เออ
ทำให้อารมณ์
ยายอายุ72เหมือน42ปีเลยนะคะ
ปีมาเส
ปีมะเจ๋ง
จ้า
จ้า ปาดอายุยืนยาวมากเลยล่ะค่ะแข็งแรงบ่เคยเจ็บเคยป่วย
ยายน่ารักแข็งแรง ไปสอนนี่มีเท่านั้น
เออหาเห็ดก็เก่งเก่ง
ขึ้นโคกขึ้นป้าได้
บ่
หาเห็ดจังซี่เลยนี่เก่งมากได้หลาย
แล้วแต่
หาบักหอยก็เก่ง
สอนกุ้ง
สอนกุ้งก็เก่งเก่งทุกอย่างเออ
สอนหวก หาเห็ดเนี่ยย่าก่อยอะพี่น้องสอนกุ้งสอนหวกได้เบิด
เออ
แล้วทำเนี่ยหัวงอกงอกดอก
เก่งคือหยังนี่
อืม
บ่เก่งดอกราคามันมีมันก็
แข็งแรงเหรอเนาะ
แข็งแรง
แข็งแรงมากๆเลย
อย่างว่าล่ะยา
ปี
ค่ะ
ก็บอกสิล่ะสิ
นี้ได้ไปหาเห็ดบ่
ว่ากันออกมึงสิท่านกูว่ากูได้เฮ็ดเพกบ้านบ่นิดหน่อย
บ่ว่าเห็ดเพกว่าเห็ดละโงกได้หลายบ่
โอ้ยบ่ได้แล้วบ่ แต่เขาเก็บไม้ไปขายเดี๋ยว ยาบ่ได้ไปเขาแต่ยังคืน
บ่
ก็ไปก็ได้อีกสองดอกสามดอกก็ได้แต่เห็ดไข่
ได้แต่เห็ดไข่
เออไปยังเช้ายาได้เห็ดไข่
ได้มาขายบ่
บ่ขายกิน
มาส่งอ
เออี
ก
อืม
ซ้ำนั่นล่ะล่ะ
เออ ได้ไปเก็บจากเดือนนี้ได้ไปเก็บบ่
ไปเรื่องว่าได้เห็ดไข่แล้วจูงทำผิด ไปวางหันงวดว่าฝนตกหัน
เออ
ได้มากเลยผู้ใดนอนไทยเอาเนาะ
ผู้ใดถ่ายเอา
จากผู้ใดวุฒิไทยลงไป
ถ่ายลงเฟซติ
เออในกระตายาน่ะ
เออ
บัดนี้ไปสอนหัวมาอีก
เอาอย่าง
ไปสอนหัวอีกก็ไม่ในนี้ไทยไป
ทิฟฟี่น้ำ
ฮะ อิหยังเกาะ
ทิฟฟี่น้ำ
พี่น้ำ
นี่มันรถ
บ่ฮู้บ่เห็น
สองชั่วโมง
เป็นขวด
โอ้นี่วะ นี่วะ
โอ้ยนี่ยาทาน้ำขาวดอกเนาะ
บ่แม่นอันนี้ไหม
บ่อันนี้ยา
ข้างนี้ไหม <laughs> บ่ทัน3วิบ่ทัน3วิ
ว่าอัน
ไปล่ะ
เปลี่ยนอีที่อี
บ่มีได้ไงคะอันนี้น่ะ
กูย่างไปสิย่างไปเนาะ
เออ
จะมาตาใส
เออ
มาตางุ้มบักหอยเขาบอกลงไป
เออ
แม่จะมาใส่มาใส่เก็บเห็ด
เออ
กูย่างออกไปสิกูก็กับเต่าไปใครเอาคน
เออ ผู้ใดถ่ายเกาะ
ไพ่นี่
ถ่ายโอ้ยไผบ้านพุทธเภาน่ะ
เออนี่ล่ะกับป้าก็เขาอยู่นี่เนาะ
ติ
ไปย่ำได้อีคืออีพินกับทายคือกัน
ถ่ายเจ้าอ่ะ
เออทายกูลงไปหลาย
จะเป็นคนดังตัวขสัน
จะดังมาเลย
มีทุกคนถ่ายเจ้า
เขาทายไปหลายคน